เจ๊ก้อยเติมเกม บริการเติมเงินเกมมือถือขายบัตรเติมเกมทุกเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอน รวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund รับเติมเกมหลายเกมไม่ว่าจะเป็นเกม พับ จี Mobile Free Fire Genshin Impact โปรโมชั่น เจ็ด บาท รับประกันเลยว่าถูกกว่าเติมเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกชัวร์เติมเร็ว รับประกันจากจานหมี คนไหนที่สนใจก็คลิกลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันใน เจ็ด บาปนะฮะ แล้วก็คลิปในวันนี้เลยเราก็จะพาไปตีบอสนกเฮสเรลนะฮะ ใช่ป่าวะ <laughs> นะ ก็เป็นบอสนกที่ว่ากันว่าไอตัวเนี้ยคือบอสที่ยากที่สุดแล้วนะครับ ในตอนนี้ในเกมอะนะ เนื่องจากว่ามันมัน drop เป็นตัว craft ของเทพไง มันเลยแบบยากนะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าผ่านไม่ได้นะครับ ผู้เล่นระดับกลางๆ ก็ผ่านได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อาจจะยากนิดนึง อาจจะไม่ผ่านเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นบอสค่อนข้าง late game อะนะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูคลิปการตีเนี่ย ผมต้องบอกก่อนนิดนึงนะครับว่าดันนี้ต้องใช้ดวงการ์ดค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใช้ดวงด้วย ดวงสุ่ม passive ใน phase สามอะนะ ซึ่ง passive ใน phase สามเนี่ยมันทำให้เราเล่นง่าย หรือว่าเล่นยาก ก็อยู่ที่ phase สามนี่แหละนะฮะ แล้วก็ผู้เล่นที่ไม่ได้ปั้นของเนี่ย อันนี้คือคุณต้องปั้นนะครับ ต้องปั้นของ ถ้าไม่ปั้นของเนี่ยมันจะไม่ผ่าน เดี๋ยวจะมีบางคอมเมนต์บอกทำไมผมไม่ผ่านเลย ผมก็แบบขี้เกียจปั้นของมันไม่ได้นะฮะ <laughs> นะ มีเหมือนกันนะครับ บางคอมเมนต์ในคลิปเก่าๆที่ผมทำวิธีการตีพวกดันต่างๆอ่ะ มีเหมือนกันนะฮะ ที่บอกว่าผมมีของเท่านี้จะผ่านได้ยังไง <laughs> คือไม่ได้นะครับ ต้องปั้นของนะ โอเค มา เราก็ไปดูวิธีการตีกันดีกว่านะครับ แล้วก็ไปดูว่าบอสตัวนี้มันมีวิธีการตียังไงบ้าง แล้วก็ skill แล้วก็ passive ของบอสเนี่ยในแต่ละ phase เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันฮะ อ่ะ นี่เลย สงครามสัตว์อสูร ตรงนี้นะครับ ก็เป็นดันใหม่ แล้วก็มีเวลาตอนนี้คือที่ผมทำคลิปเนี่ยมีเวลาอยู่อีก หกวัน ห้า ชั่วโมง อ่ะนะครับ ใช้ stamina สามสิบ นะ แล้วก็ของรางวัลก็จะเป็นตามนี้นะครับ เป็นของ craft อาวุธเทพ ซึ่งทีมที่ผมใช้ในดันนี้นะครับ ก็เป็นทีมนี้เลย เป็นทีมของมาร์กาเร็ตแล้วก็มีซาริเอล เออ นะครับ คลิปนี้ผมจะไม่ใช้บรูนฮิลแล้วก็เกาเทอร์นะ เพราะว่ามันแบบมันง่ายไปอะครับทุกคนนะ ระดับผมแล้วเนี่ยมันต้องยากๆนะครับ จะได้เป็นวิธีการตีและกันคนไหนที่ไม่ได้เปิดบรูนฮิลหรือว่าไม่มีโกเทอร์เขียว หรือว่าไม่มีโกเทอร์แดงก็เนี่ยแหละนะครับ อ่ะ มาเราไปดู skill กันก่อนนะฮะ ผมจะไม่ได้แบบเจาะจงว่า เอ้ย ไอ้ skill นี้มันอ่านว่ายังไง อ่านว่ายังไงไม่ใช่นะฮะ จะพูดแบบโดยรวมเลยแล้วกันนะครับ ใน phase แรกแล้วก็ใน phase สองเนี่ย จะตีค่อนข้างง่ายผู้เล่นใหม่ หรือว่าผู้เล่นที่แบบกลางๆ ก็ผ่านได้อย่างง่ายดาย ใน phase แรกกับ phase สองจะเหมือนกัน แต่ว่า phase สองจะตีแรงกว่านิดนึงนะครับ ความแรงของ skill จะมากกว่า ก็จะมี debuff เลือดไหลจาก skill สอง แล้วก็จะตีทะลวงเพิ่ม critical damage จาก skill แรก ส่วน ulti ก็ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ตีหมู่ pure ๆเลย ทางด้านของ passive เนี่ยบอสจะไม่โดน debuff หยุดทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาบหินแช่แข็ง stun แล้วก็จะถอน debuff ตัวเองได้ด้วยนะครับ จาก skill นี้เลย แล้วบอสตัวนี้จะตีไม่เกี่ยวกับธาตุนะครับจาก passive นี้ ก็คือธาตุไหนตีก็ได้นะฮะบอสมันจะตีเท่ากัน damage เท่ากัน โอเคที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะที่เหลือก็ลด damage จาก ulti นะฮะ แล้วก็จะมี ลดอัตราฟื้นฟูนะของเรา โอเคนะครับไม่มีอะไรมากนะ phase หนึ่งกับ phase สองเหมือนกันเลย มาในส่วนของ phase สามเนี่ย phase เนี้ยค่อนข้างยากแหละแต่ว่าไม่ยากเท่า phase สี่ phase สามมันจะยากตรงที่ว่ามันจะมี debuff เผาไหม้ผู้เล่นที่ไม่ค่อยถึกมากเนี่ยอาจจะโดนนะฮะแล้วก็จะมี passive เหมือนเมอร์ลิโลลิก็คือ passive นี้เลย บอสจะได้รับ damage ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุด เหมือนกับเมอร์ลิโลลี่แหละนะฮะ passive นี้ที่เหลือก็ passive เหมือนกันนะครับอืม แล้วก็ใน phase สามเนี่ยก็คือเอา phase หนึ่งแล้วก็ phase สองมารวมกันแต่ว่าจะมี skill เนี้ยที่แตกต่างก็คือถอน buff แล้วก็จะมอบเอฟเฟกต์เผาไหม้ให้กับฝ่ายเราสาม turn ส่วน ulti ก็เหมือนเดิมนะครับ damage แรงแรงอยู่นะ <laughs> ulti นี่คือตีหมู่แต่ว่าใน phase สามเนี่ยมันจะมีนี่เลย มันจะมีการสุ่ม passive ด้วยนะครับ ถ้าเราได้ passive แรกเนี่ยเอออันนี้คือโอเคหน่อยนะฮะแต่ว่าถ้า passive สองเนี่ยอันนี้คือยากแหละส่วน passive สามอันนี้ก็ยากเนี่ยมี passive แรกอะที่ดี คนไหนที่อยากรีอยากอะไรอย่างเงี้ยก็รีได้ passive แรกจะดีสุดส่วนใน phase สี่ ใน phase สี่เนี่ยมันก็คล้ายๆกับ phase สามนั่นแหละแต่ว่ามันจะมี skill เนี้ยที่ไม่เหมือนกันก็คือมันจะ combo กับ debuff ของตัวเองเลือดไหลนะครับคือบอสเนี่ยมันจะใช้ skill นี้มาก่อนนะฮะแล้วก็ตามด้วย skill เนี้ย มันจะแรงมากอันนี้ต้องระวังด้วยนะก็เก็บการ์ด heal ไว้เยอะๆนะครับใน phase สี่ แล้วก็จะมี skill พิเศษด้วยนะครับใบ้ skill ประเภทโจมตีของเรา ก็ต้องมี skill ล้าง debuff ของอลิซาเบธนั่นแหละมันจะ play safe มากเลย ส่วน passive ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับทุก phase ที่ผ่านมาแต่ว่าใน phase สี่เนี่ยคือมีข้อควรระวังอย่างหนึ่ง คือถ้าใน turn ไหนตัวเราไม่ใช้ skill นะครับแน่นอนมันจะ combo กับ skill ของมันนะคือมันจะใบ้เราได้ไง แล้วก็ใน turn ไหนที่เราไม่ใช้ skill เนี่ย turn นั้นจะโดนเอฟเฟกต์กัดกร่อนแล้วก็แรงมากด้วยนะฮะต้องระวังด้วยพยายามดองการ์ดอลิซาเบธไว้อะแล้วก็พยายามดองการ์ดของมาร์กาเร็ตไว้นะครับการ์ด buff นะเพื่อให้เราเนี่ยปิดเกมบอสได้ไว อืมมันก็ไม่มีอะไรมากนะที่เหลือ ก็ระวัง phase สี่ไว้ละกัน phase เนี้ยเป็น phase ที่ถึกมีความถึกค่อนข้างสูงบวกกับเนื่องจาก passive เนื่องจากอะไรก็แล้วแต่นะครับมีความถึกมากนะมา วิธีการเล่นทีมนี้เลยนะครับผมจะพูดก่อนที่ผมจะไปลงให้ดูนะวิธีการเล่นทีมเนี่ยคือใช้มาร์กาเร็ตคือดองการ์ด buff ไว้นะครับใน phase หนึ่งกับ phase สองเนี่ยคืออย่าเพิ่งใช้ก็ได้นะถ้าการ์ดไม่เยอะจริงคืออย่าเพิ่งใช้ เก็บไว้ใน phase สาม phase สี่นะครับ phase สี่เนี่ยคือต้องเก็บไว้เลยนะครับ buff ขั้นสามคือรวมให้แบบเป็นขั้นสามให้ได้อะ เดลิลีเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัว taunt นะเป็นตัว play safe ให้ทีมนั่นแหละก็ใช้ taunt บอสเวลาที่แบบบอสโจมตีเดี่ยวมา ส่วนซาริเอลของเราเด็กเวนก็เป็น damage หลักของทีม skill หนึ่งของซาริเอลเนี่ยสำคัญมากนะครับต้องแนะนำว่าให้ควรเป็นขั้นสามจะดีกว่าคือเก็บยังไงก็ได้ให้เป็นขั้นสามอ่ะนะฮะแล้วก็สำคัญกว่านั้นคืออลิซาเบธตัวนี้นะครับนี่เป็นตัว heal ให้ทีมเป็นตัวล้าง debuff ให้ทีมได้จาก skill ขั้นสอง ก็สำคัญเหมือนกันนะ ส่วน artifact ผมใช้เป็นเซตเลือดนะครับ ก็ไปดูกันดีกว่าว่าจานหมีวันนี้จะโชคดีหรือเปล่า ดวงการ์ดมันจะขึ้นหรือเปล่า แล้วก็ passive ใน phase สามมันจะส่งผลให้เราแบบเล่นยากเล่นง่ายขนาดไหนนะครับ ก็ไปดูกันครับผม เออ แล้วก็ลืมบอกเลย บอสจะมีสามชั้น ถ้าสมมติว่าเราตีเคลียร์บอสในชั้นแรกไปได้แล้วเนี่ย พอขึ้นชั้นสองเนี่ยเลือดมันจะไม่รีนะ คือต้องพยายามเลี้ยงเลือดให้ดีๆนะครับ พยายามเลี้ยงเลือดให้เยอะๆเข้าไว้ เนี่ยเราก็ฮิวยับยับก็ได้นะใน phase สี่ก่อนที่จะจบบอสเนี่ยเราก็ฮิวยับยับก็ได้ พยายามให้เลือดเต็มที่สุดอะไปไปลุยกันดีกว่านะครับ พลังต่อสู้ก็อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น มาแล้วก็ไปลุยกันฮะ มาครับผมเปิดตัวอย่างอลังการงานสร้างนี่วิหก มันเท่จริงๆนะบอสนกตัวนี้ มา มาดูกันว่าใครจะเทพกว่ากันนะเออนะ มาครับผม แล้วก็อย่า auto นะบอกเลย อย่า auto นะฮะ อย่างนั้นงานหยาบแน่นอน พอเข้า turn แรกเราก็ใช้ skill แบบผ่านๆการ์ดในมือไปก่อนละกันนะ เออใช้ skill ไปขำๆโกโก้ แล้วก็ซาริเอลนะครับ แล้วก็ตามด้วยนี่ไปนะครับ คือผ่านๆการ์ดไปก่อน นี่ต่อยไปเลยนะฮะ แล้วก็มาร์กาเร็ตก็ฟาดดาบศักดิ์สิทธิ์ลงที่หน้าไปหนึ่งทีนะ แล้วก็ ซาริเอลก็อีกาซื้อโชว์ไปเลย แล้วก็อลิซาเบธก็ยิงไป แต่ว่ายิงแรงนะอลิซาเบธเนี่ย โอเค มา การ์ดก็ถือว่าใช้ได้อยู่มั้ง เออ มาดิครับ เลือดไหลด้วยนะ โอเค มาตีมาเพื่อน เออ แล้วก็ทีมเนี้ยมันจะไม่ได้แบบหวือหวาเท่ากับทีมของโกเทอร์นะฮะ เพราะว่าโกเทอร์มันมี skill ที่แบบเลื่อนขั้นการ์ดได้ไง เราก็ผ่านการ์ดเหมือนเดิมนะครับ อย่าไปรีบเร่งนะ เออ ผ่านการ์ดไปเรื่อยก่อนนะฮะ อ่ะ เดลิ ถอนขั้นหนึ่งมา แล้วก็รวมการ์ดโกโก้มาเลยแล้วกันนะหนึ่งที มาฮะ ตีไปครับผม แล้วก็ต่อยหน้าหนึ่งทีนะ เดลิ นี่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 ไง คือต้องบอกเลยว่าบอสตัวเนี้ย อย่าเพิ่งไปเร่ง phase นะครับ ก็เนี่ยตีขำๆเรื่อยๆไปเลยแล้วกันนะฮะ อย่าเพิ่งไปเร่ง phase นะ อย่างนั้นมัน พอเข้า phase สี่เนี่ย ถ้าการ์ดไม่มีเนี่ยมันจะยุ่งเอา มา มาตีมา อืม โอเค เราก็เหมือนเดิมนะครับ อลิซาเบธนะ ตีไปนะครับ มาร์กาเร็ต แล้วก็ รวมการ์ดซาริเอลมา แล้วก็เลื่อนการ์ดเดลิเอลิมาอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ นะครับ ตีไปฮะ ขอตีหน่อยดีครับ เธอหน้าตีของเดลิเอลิก็มาแล้วนะ มาฮะ แต่ว่าการ์ดซาริเอลไม่ค่อยออกเลยว่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ เออโฉบมา บอสมันตีไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ว่ามันจะแบบมันน่ารำคาญอะนะ บอสตัวเนี้ย ใน phase แรกไม่มีอะไรเลย ที่จริงอ่ะคือ auto ก็ได้นะ เออ เก่งไหมล่ะจานเนี่ย มาตีไป เดลิเอลินะฮะ ต่อยหน้าหนึ่งทีซาริเอล แล้วก็เลื่อนการ์ดซาริเอลมาอย่างนี้แล้วกัน Turn หน้าขอรวมการ์ดหน่อยได้ไหมอะเพื่อน ได้โปรดเถอะนะ เออ โดนมาดิครับ มาฮะ พอเข้า phase สองก็เหมือนกับ phase แรกแหละ แค่มันเก่งขึ้น นะครับ skill passive คือเหมือนกันเลย โอ้โห การ์ด <laughs> การ์ดนี่มันอะไรกันครับเนี่ย การ์ดนี่คือจะตายให้ได้ อ่ะ เลื่อนการ์ดมาอย่างนี้ละกัน ไป ulti ไปซาเรลนี่ <laughs> บอกเลยเบิ่มเบิ่ม <laughs> แล้วก็ปั่น spin อีกาซื้อโอเค มาฮะ โอ้โหถามจริง คือการ์ดจะไม่ออกจริงๆเหรอครับ <laughs> เฮ้ย เอาเรื่องนะ ได้ดิเพื่อน อือหือ อื้อหือ มันจะปั่น spin ให้ได้ มามามา เราก็ อ่ะ ตีไปอย่างนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ulti ไปเลยแล้วกัน เพราะว่ามัน มันต้องรวมการ์ดแล้วนะ ต้องแบบเก็บการ์ดไว้นะ ตอนนี้ อ่ะ ตีไป อืม ผมคิดว่ามันน่าจะรวมการ์ดใช่ไหมเพื่อน ขอเถอะนะ รวมการ์ดให้พี่หน่อย มาฮะ อืม แล้วก็ต่อยไป ตายไหม ไม่ตายโอเค มาฮะ โอ้โห การ์ดมันไม่ออกอะทุกคน ถ้าการ์ดออกเนี่ยจะเล่นง่าย แต่มาดูกันว่าถ้าการ์ดไม่ออกเนี่ย มันจะผ่านหรือเปล่า นะครับ มาดูกันฮะ โอ้โห มันขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน <laughs> ดูเดือดเลือดพล่าน ulti ไปนะฮะ ต่อยไป แล้วก็ อ่ะ ตีไป และเราก็เปิด taunt มาแล้วกัน มาฮะ ulti ไป ปาบเรียบร้อย ใน phase สองก็ easy นะ ไหนขอ taunt หน่อยดิ มันจะเป็นอะไรไป ขอ taunt หน่อย ขอการ์ดมาร์กาเร็ต เอ้ย โอเค ได้ได้ ขอการ์ดมาร์กาเร็ตขึ้นหน่อยเพื่อน How to การ์ดมาร์กาเร็ต เออ แต่การ์ดซาเรลก็ไม่ออก แต่ก็ไม่เป็นไร ก็มาดิครับ นะฮะ อ่ะ ฮิวเลือดหน่อย ขำๆ อืม มา นี่ไงแล้ว แล้วก็ตี ตีมาดิครับผม แล้วก็ฮิวเลือดขึ้นมาหน่อยนะ โอเค ตั้งเกมใหม่นะฮะ มาดิเพื่อน ตีมา โอ้โห โฉบ โฉบแล้ว ถามว่าโฉบแรงไหมโฉบแรงอยู่ นะครับ โฉบแรงอยู่ อันนี้ต้องระวังอีก skill หนึ่งนะฮะ โฉบเนี่ย พอเข้า turn นี้เนี่ย เราก็ใช้มาร์กาเร็ตตีไปเลยแล้วกัน คือผ่านการ์ดไปเลยนะฮะ สองใบอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ใช้ skill heal ขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะครับ คือเก็บการ์ด ulti ไว้ก็ได้นะ อย่าเพิ่งไปรีบใช้ ulti ของไอตัวเดลิเลียเก็บไว้ก่อนนะฮะ มา ขอปั่น spin หน่อยดิ อีกาซื้อแล้วก็ฮิวเลือดขึ้นมาหน่อยดิ นี่ไงเรา โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อน ไอ้การ์ดซาริเอลนี่คือไม่ออกของจริงนะเนี่ย ไปเล่นไป อือหือ มาฮะ เผาไหม้ยับยับ มันเผาไหม้ยับยับ โอเค เราฮิวเลือดก่อนนะ อ่ะฮิวมาก่อน แล้วก็ปั๊บไปเลย เพิ่มความถึกนิดนึง โกโก้ อ่ะ ผ่านการ์ดเหมือนเดิม
お手伝いします。
มาดิครับ เราก็สู้เหมือนกันน่ะ เออ ก็ buff มาเลยไง หนึ่งที โอเค แล้วก็ปั่น spin ดิ อีกาซื้อหนึ่งใบ อีกใบ นี่ไงล่ะ อีกาซื้ออีกใบไง มา ขอการ์ดขึ้นหน่อย How to How to Sariel Bow มันไม่ขึ้นว่ะ โอ้ งานโคตรหยาบ อือหือ เออ แต่ว่าในเฟสสี่เนี่ย มันจะไม่มีล้าง buff นะ บอสดีตรงนี้แหละนะฮะ มาเลื่อนการ์ดอลิซาเบธดิ ใช้ไป แล้วก็ผ่านเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือต้องทนให้ได้ อีกาซื้อ มา อืม อีกทีดิ อย่าเพิ่งตาย เออ นั่นแหละฮะ มันต้องอย่างนั้นดิเพื่อน อันติมา โห ผมปวดหัวเลยวะ มา มา แรงด้วยนะประเด็น ปั่นมาแล้ว ปั่นมาแล้วฮะ หนึ่งที โอเคมา อลิซาเบธโดนยิงดิครับผมอย่างเงี้ย อือหือ <laughs> เอาเรื่อง เอาเรื่อง เราก็ใช้ไปเลยแล้วกันนะ หนึ่งใบนะครับ แล้วก็ตามด้วย buff ไปนะฮะ ใช้ซาริเอลเนี่ย อะ ตีไปขำๆ หนึ่งใบนะฮะ แล้วก็เลื่อนการ์ดมาอย่างนี้ ผมขอให้แม่งรวมการ์ดนะครับ turn หน้านะ เออ heal มา ตั้งรับก่อนนะฮะ แล้วก็ โอเค ถอน debuff นะครับ หนึ่งใบ แล้วก็ปั่นไปเลย โอเค เรียบร้อย รวมการ์ดหน่อยเพื่อน นะฮะ รวมการ์ดหน่อย คือจะตายให้ได้ ผมนี่อย่างชอบ มา นี่คือชะตาชีวิตแล้ว คือเนี่ย turn นี้นะครับ เราต้องเปิด buff ไปเลยนะครับ นี่ขั้นสามไปเลยนะครับ เพื่อเพิ่ม damage ให้มากที่สุดนะ แล้วก็ใช้ซาเรียลเนี่ย ปั่นหนึ่งทีแล้วกัน โกโก้ไงเพื่อนใช่ไหม แล้วก็ อ่ะ ขอต่อยหน่อยเดลิลีบอกขอต่อยหน้าหน่อยแล้วกัน แล้วก็ใช้มาการเร็ตเนี่ย ตีไปเลยแล้วกันนะ นะครับ มาเปิด buff ก่อนนะ เพื่อเพิ่ม damage นะครับ
やはりこの器は上物だ。
โอเค มาดิครับเพื่อน คาโนจินะหนึ่งใบแล้วก็เดลิลิต่อยหน้าไปทีหนึ่ง
楽しいな。
หน้าแตกหมดอะครับผมแล้วก็ ปาบโอเค turn หน้าเราใช้ซาเรียลปิดฉาก ปิดเกมขอหน่อยการ์ดอะโอ้ กูอย่างชอบการ์ดเลยวะ มาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับเล่นได้อยู่ โอ้โหปวดกระบาล โอ้โหพี่นี่ปวดกระบาลการ์ดจริงๆว่ะ มาฮะ คิดว่าเราแบบเราถึกมากมั้งเนี่ยแล้วก็บอสเนี่ยเออลืมให้ดูเลย บอสเนี่ยมันจะมี buff นี้นะคือ ความถึกของมันเนี่ยโคตรถึก บวกป้องกันถึง สองพันห้าร้อย นะฮะ ดูป้องกันมันดิห้าแสนกว่า คือถ้าเราไม่มี buff มาร์กาเร็ตขั้นสามเนี่ย ใน phase สี่คือเราจะตีไม่เข้านะครับอันนี้ต้องเก็บสะสมการ์ดดีๆนะ เออนะฮะแล้วเราต้องปิดบอสภายในสาม turn ด้วยมาไม่มีอะไรมากนะฮะใช้ไซเอลปั่น spin ไปดีครับคิดว่าเราถึกเกินไปหรือเปล่า แล้วก็ อืมมาร์กาเร็ตตีไปนะฮะ แล้วก็ใช้เดลิลีต่อยไปเลยนะ มา ulti ไปก่อน ปาบนี่ไงล่ะ easy ไหมล่ะเพื่อนโอ้อดทนโชว์เลยจังหวะนี้ นี่นี่นี่มันก็อดทนอยู่ แล้วก็อีกทีดิ อือหืออือหือ ขอการ์ดขึ้นโอ้โหการ์ดมันไม่ขึ้นนะเพื่อน ไอ้การ์ดปั่นมันไม่ขึ้นนะครับทุกคนไอ้การ์ดอีการ์ดซื้ออะโอ้โห แต่ไม่เป็นไรนะเรามีเอลิซาเบธอยู่นะ ผมว่าน่าจะตีเข้านะฮะ มาเรามาปิดฉากบอสใน phase นี้กันดีกว่านะทุกคน เราก็ใช้ซาริเอลนะฮะตีไปก่อนนะหนึ่งใบ นี่เลยนะครับตัว key เลย skill นี้นะฮะ รวมการ์ดมา เคยเห็นอลิซาเบธต่อยหน้าบู้เปล่าเพื่อนนี่แหละตานี่แหละมาดิครับ อ่ะตีไปซาริเอลปั่นไปก่อนอ้าวตาย โอ้จบละ จะเอาอลิซาเบธโชว์หน่อย ซาริเอลบอกว่าจานไม่ต้องเดี๋ยวผมเอง โอเคนะ คือเนี่ย <laughs> แค่ชั้นแรกก็ยากแล้วทุกคนพอเข้าชั้นสองเนี่ยอันนี้เราต้อง ต้องฮิวเลือดดีๆแล้วใน phase แรกนะต้องฮิวเลือดยับยับอ่ะ แล้วผมก็รีไปรอบหนึ่งด้วยนะครับเออรีไปแบบตอนต้นเกมการ์ดมันไม่ค่อยดีอ่ะก็เลยรีไปรอบหนึ่งนะฮะ แต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ยคือการ์ดก็ไม่ใช่ว่าดีนะการ์ดไม่ค่อยออกแต่ก็พอสู้ได้นะครับขอแค่มีการ์ดมาร์กาเร็ตขั้นสามอ่ะพอสู้ได้ แต่คนไหนที่มีบุญฮิวนะครับเอออันนี้ง่ายแล้วแต่ผมแบบมันมีแต่ไม่ใช้ไง เผื่อคนไหนที่ไม่ได้เปิดน้องบุญฮิวหรือว่าไม่มีตัวโกเทอร์เขียวเนี่ยก็ตามคลิปนี้แหละนะครับเล่นได้เหมือนกันขอแค่ปั้นของไว้นะครับซาริเอลเนี่ยควรใส่ damage นะครับมาร์กาเร็ตก็ควรใส่ damage อลิซาเบธก็ใส่เลือดนะฮะส่วนเดลิลี่ฟ้าก็ใส่ damage โอเคนะครับคลิปในวันนี้ก็ น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับส่วนชั้นสองเนี่ยมันยากยากอยู่แต่ถามว่าผ่านได้ไหมก็อาจจะผ่านได้ มันก็อยู่ที่ดวงการแล้วก็อยู่ที่แล้วก็อยู่ที่จังหวะของเกมด้วยนะฮะ แต่ว่าชั้นสองเนี่ยคือใน turn แรกสำคัญเลยถ้าเลือดเราเหลืออย่างนี้นะอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับอย่างที่ผมเหลือเนี่ย turn แรกก็ควรจะฮิวเลือดเยอะๆเข้าไว้นะครับแล้วก็รวมการ์ดเหมือนเดิมเล่น step เดิมเหมือนกับชั้นแรกนั่นแหละแต่ว่าจะยากกว่า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับบอสนกตัวนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะตีกันได้นะ หลักๆของดันนี้เลยคืออย่าไปรีบนะครับ นี่คือสำคัญคืออย่าไปรีบนะฮะ ควรตีไปเรื่อยๆตาม turn ตาม phase นะ อย่าไปรีบ สะสมการ์ดเยอะๆนะฮะ ใน phase สี่ซาริเอลก็ควรมีขั้นสาม นะครับ สักสองใบหรือว่าใบหนึ่งก็ได้ แต่ว่าตานี้ผมการ์ดไม่ค่อยขึ้นไง ก็ตีเท่าที่มีอะนะ โอเค คลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ คนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะ ส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็พบใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับผม